ว่าเวลา
ใช่ป่ะ
เออ
เฮ้ยมีนี่ด้วยอ่ะ
อันนี้เป็น
อันนี้ก็จะบอกเบสนี่ น้ำยาป่านี่ต้อง
มัมแซ่บ
โอ้มามแซ่บ
ใส่
เป็นปลาทะเล
อื
นี่นี่นะ
เป็นปลาไส้ตันไส้ทะลุไม่ทะลุหากัน
ม
ไส้ตันไงปลาไม่รู้หรอกันเอ๊ะปกติ
เหมือนเหมือนจะมีสาระเลย
เป็นเป็นพรีเมียม
เขาจะใช้ปลาบอกว่าปลาปลาน้ำจืด
ปลาน้ำจืด อันนี้เป็นปลาทะเลเป็นเจ้าแรกเลย
แล้วราคาล่ะพี่หม่ำอย่างนี้
เหมือนกันเท่ากัน
ใช้ปลาทะเลแต่
เออ
ใช่
ราคาเหมือนเดิม
อันนี้เอาราดข้าวดีกว่านะน้ำกินไม่กินดีกว่า
ใช่
อืม
ก็แล้วแต่นะกินกันแบบราชาราคาย่อมเยาระดับชาวบ้านรากหญ้า
อืม
ทานได้ทำไมเพื่ออะไรครับเนี่ย
อุ้ย
เออ
เพาะหัวด้วย
อันนี้ปลาทะเลเป็นทิพย์เอ้ย
อุ้ยอุ้ย
ระวังระวังนะโอ้โหถึงว่ามันดึงอยู่ตั้งนาน เป็นปลาจากทะเล
ปลาทะเล
หม่ำแซ่บเอามาเนี่ยมาเนี่ยมาวาง
ปั๊บ
เออทำไมไปวางหลบงี้สินค้าเขาเดี๋ยวถ้าเกิดเขาเอาเขียง
ข้าวเลย
ใช่
เขิงไปหลบบ้างอะ
เออ
อืม
อืม
เดี๋ยวผมขอผักหน่อย
อืม
อันนี้ถั่ว
อืม
ถั่วก็เป็นผักไม่ผักชีลาว
อืม
ผักชี